เปิดแล้วมีเสียงช็อตนะครับ นี่นะฮะเป็นงี้นะครับ มีเสียงช็อตนะครับ น่ากลัวอยู่ โอเคนะครับผมนะฮะ ก็อาการประมาณนี้นะครับ คือเปิดปุ๊บไม่มีเสียง ช็อตช็อตตืดตืดเนี่ยรีบปิดนะครับ กลัวผมตอนแรกผมเปิดมาผมก็ตกใจอยู่ สวัสดีครับผมนะ สวัสดีลูกค้านะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ของลูกค้าเป็นMarshall เนาะวูเบอร์1นะครับผมนะฮะ อันนี้ส่งมาซ่อมเนาะ ตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะ ตัวนี้มาด้วยอาการเปิด แล้วมีเสียงช็อตนะครับ นี่นะฮะ เป็นงี้นะครับ มีเสียงช็อตนะครับ น่ากลัวอยู่ โอเคนะครับผมนะฮะ ก็อาการประมาณนี้นะครับ คือเปิดปุ๊บไม่มีเสียง ช็อตช็อตตืดตืดเนี่ยรีบปิดนะครับ กลัวผมตอนแรกผมเปิดมาผมก็ตกใจอยู่ โอเคนะครับผมก็หลังนั้นเดี๋ยวเราแกะดูดีกว่า เดี๋ยวพี่ใช้ตัวนี้ก็ได้ ไขได้อยู่ ไขออกได้อยู่ ไอตัวนั้นจบไหม ได้ลองของไอคนนั้นได้ลองไหม
อะไร
ของเจ้านั้นน่ะ ที่ว่า บิดโหมดบิดไอ้ power แล้ว
ยังไม่ได้ test แต่จบแล้ว หยอดกาวทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอ test ส่ง
โอเคนะครับผมนะนี่ลองแกะออกมาดูเนาะภายในก็ ไม่มีอะไรนะครับเมนบอร์ดก็สวยใสนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเกี่ยวกับระบบ ภาคขยายนะเพราะว่ามันมีเสียงช็อตออกที่ลำโพงนะผมโฟกัสไปที่ภาคขยายก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองซ่อมดูแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปนะครับ ก็เล็งภาคขยายก่อนแล้ว ก็มันช็อตออกภาคขยายเลยอะใช่ไหม เสียงแบบปากปากปากเลยอะ ไม่น่าจะไปไกล น่าจะแถวภาคขยายนี่เนี่ย ถ้าโชคดีก็เจอถ้าโชคไม่ดีก็งมไปก่อน ฮะ <laughs> ต่อ ถ้าโชคร้ายที่สุดก็โดนไฟดูด
โอ้ยแต่อยู่แรงนะ
ฮะ
ไฟบ้านเลยนะ
ไฟบ้านด้วย ซ่อมยากสุดละ รู้เพราะมันเป็นไฟบ้าน ฮะเนาะ จริงมันซ่อมไม่ยากแต่มันเสียวเนาะโน่เนาะ
ใช่
ฮะ
มันเนี้ย ไฟมันเยอะด้วยอะ
เสียวอีตอน test นะพี่โคตรเสียวเสียว
ยิ่งคาปามันลูกแล้วเท่าไหร่400มั้ง
450 โวลต์
อืม ไฟค้างอยู่เลย
บ้าจัด แล้วไฟแม่งเด้งขึ้นเองอีก
ใช่ <laughs> ตอนนั้นอะ เพิ่มขึ้นเองอะ
เออ เนาะชีวิตแขวนบนเส้นได้เว้ย ขนาดเคลียร์ประจุแล้วนะแม่งเด้งกลับมาเองอะ
เคลียร์ประจุเพิ่มประจุให้มันอะ
โอเคครับผมนะฮะก็ล่าสุดนะครับคิดว่าน่าจะมีปัญหาที่เมนบอร์ดนะครับนี่นะฮะก็หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับลองเช็คดูก่อนยังไม่สรุปไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่าคือเราเจอจุดที่น่าสงสัยแล้วก็ ลองมิเตอร์เช็คดูแล้วก็ดูอาการน่าจะเป็นไปได้ที่ว่าในส่วนของภาคขยายนะครับน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวลองหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วต้องลองก่อนนะครับเพราะว่าเป็นช่างต้องวิเคราะห์แล้วก็ ทดสอบนะฮะแล้วก็ค่อย เปลี่ยนแล้วก็ test นะครับเนาะ โอเคครับผมนะฮะหลังจากที่ตอนนี้ก็เรา ซ่อมเมนบอร์ดเสร็จแล้วเนาะ แต่ว่าคือขั้นต่อไปก็คือเราต้องมา test ก่อนนะครับ อันนี้จะยังไม่ได้ประกอบแบบจริงจังนะครับแค่ ใส่ปลั๊กแล้วก็จะ test ดูอาการนะครับ ล่าสุดก็คือที่เราเช็คก็คือมันจะมีอาการก็คือว่า เปิดเนาะ เปิดแล้วมีเสียงช็อตนะฮะตื้อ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 นะครับตลอดเวลานะครับเป็นระยะระยะนะครับ ก็ วิเคราะห์ไว้ตอนแรกก็คือเป็นภาคขยายเพราะว่ามันมีเสียงช็อตออกลำโพงเนาะก็ แต่ว่ามันเป็นแค่การสันนิษฐานนะครับผมก็ คือผมก็ฝังใจอ่ะผมก็เปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็ลองดู ลอง test ดู ลองเปลี่ยนดูนะครับแล้วก็มาลอง test ก็ตอนนี้ขั้นตอนนี้อันตรายเขามีไฟ ต้องเช็คก่อนถอดปลั๊กต้องท่องไว้นะครับถอดปลั๊ก ก็เสียบปลั๊กอันนี้ห้ามจับเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เมนบอร์ดตัวนี้เป็นเมนบอร์ด แบบรวมนะครับไม่แยก supply ไม่แยกเมนบอร์ดไม่แยกแหล่งจ่ายนะครับ ก็ใช้เมนบอร์ดร่วม โอเคนะครับผมนะฮะ test ก่อน เสียบปลั๊ก <laughs> บึบ บึบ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  ปึ๊บโอเค เปิด ต้องเอาอะไรหนุนๆหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะได้มีเสียง ต้องหนุนๆหน่อยนะครับ หนุนๆด้านล่างหน่อยเขาจะได้มีเสียงออกมาเพราะลำโพงมันคว่ำอยู่เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียง โอเค เปิด รอดไหม ผมว่ารอดอะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะได้แล้วนะครับ ผ่านนะครับคิดว่าผ่านเดี๋ยวนะขึ้นกระพริบไม่มีเสียงช็อตแล้วแล้วก็แต่ไม่มีเสียงอะไรเลย <laughs> ผมก็คิดว่าเรา Woburn น่าจะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับจะไม่เหมือนรุ่นอื่นเขาจะมีเสียงสตาร์ทอัพ นะครับก็ถ้าเป็น Woburn เนี่ยน่าจะไม่มีเสียงเนาะ ถ้าเป็นWoburn 2หรือไม่ก็ Stanmore 2 Ableton Tubton Kilburn 2ก็จะมีเสียงสตาร์ทอัพเนาะแต่ Woburn 1นี่ ถ้ามันจะเป็นแบบเป็นเวอร์ชั่นแบบว่าแรกๆนะครับเป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ ก็จะไม่น่าจะมีเสียงอะไรมากมายแค่มีเพลงให้ฟังเปิดอะไรอย่างเงี้ยมานะครับเนี่ย Woburn speaker นะครับรอด รอดูฟังเสียง เพราะมันเงียบเงียบผิดปกติ <laughs> หลังจากเปลี่ยนภาคขยายแล้วเงียบผิดปกติ รอดครับจบครับ ก็นี่นะฮะ โอเคนะครับผมเบื้องต้นเรียบร้อยสำหรับ Woburn 1ตัวนี้คือมีเสียงช็อตนะฮะที่เป็นที่ออกมาที่ลำโพงเลยตอนเปิดนะครับเสียงช็อต คือตลอดเวลานะครับเป็นระยะเป็นระยะนะครับเบื้องต้นเนี่ยมีปัญหา ตอนแรกที่ผมวิเคราะห์ก็คือโฟกัสไปที่ภาคขยายเลยแล้วก็ลองเปลี่ยนก็จบเลยนะครับ ส่วนตัวผมว่าผ่าน โอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวประกอบดีๆทีนึงแล้วก็เดี๋ยว test อีกรอบหนึ่ง เอาแบบชัวร์ๆเลยนะครับ เดี๋ยวประกอบไปก่อนนะครับ โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับ Woburn 1เนาะตัวนี้มาด้วยอาการ มีเสียงช็อตออกที่ลำโพงนะครับเป็นที่ภาคขยายเนาะช็อต เรียบร้อยครับผมนะฮะส่งงานนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับขอลูกค้าตัวลำโพง Marshall Woburn 1เนาะเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับมีปัญหาที่เมนบอร์ดนะครับภาคขยายช็อตนะครับเลยมีเสียงช็อตออกมาที่ลำโพงนะครับผมนะฮะเสร็จเรียบร้อย นะครับก็ test แป๊บหนึ่ง test สักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวส่งงานให้เนาะนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ